มันไม่ใช่ของธรรมดานะลูกนะเรื่องของกามเนี่ย ไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นหรอกแต่จะบอกว่าห่วงโน่นห่วงนี้เรื่องกามอย่างเดียวลูก อย่าห่วงพ่อห่วงแม่เด็กไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หรอก หรือว่าไปเลี้ยงน้องด้วยโดยโดยเหตุอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีใครดูแลพ่อแม่ไม่มีทางลูกมันก็พูดไปตามภาษีภาษาของกามมันนั่นแหละเรื่องกามอย่างเดียวไม่มีเรื่องอื่นเข้ามายุ่ง หลวงพ่อผ่านมาแล้วของพวกนี้นะ ขณะที่อยู่ภูเมืองนะนะก่อนที่จะ มันจะซัดเท่าตอนที่จะคานกี้คานเยี่ยวอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนนั่น ก็นี่แหละมันส่งผลทั้งที่มันโค่นกันมานานนะ ก็นึกว่าเป็นพระอรหันต์นานแล้วมันเป็นบ้าของมันนั่นแหละ ตอนนั้นมันเกิดกระฉับกระส่าย เห็นไหมล่ะคือมันสิ้นสุดสัญญามันสมาธิล้วนๆเห็นไหมล่ะ สมาธิ ดุ้นต้นดุ้นเดี๋ยวเป็นต้นไอ้แต่ว่าท่อนไม้ก็ตั้งดุ้นฟืนก็ เป็นแบบนี้แหละทั้งดุ้นเลยนี่แหละ เราก็ไม่ทราบนี่ ไม่มีปัญญาอะไรที่จะออกส่งผลออกมานี่ ขนาดเหมือนกับแก้วครอบเสียงต่างๆไม่สามารถเข้าไปสู่แก้วได้ นั่นจะเห็นความสว่างของจิต เป็นเอกเป็นหนึ่งก็ตลอดเลยนะ เสียงเข้ามาปั๊บปังกระเด็นกระดอนไปหมด นี่สมาธิขั้นนั้นก็ยังเป็นเพียงศิลาทับหญ้า นี่เห็นไหมเรื่องของเรื่องมันอยู่ที่พวกมันนั่นแล้วซัดไปเลยนี่เห็นไหมล่ะมันซัดเราได้นะ อืมแล้วก็โอ้ หมดเลยความคิดไม่มี ความคิดใหม่มันแฝงขึ้นมานี่แหละหลวงปู่จึงไม่เชื่อความคิดตัวเอง คิดนึกตึกตองยังไงก็ตาม พระเราท่านใจยังไม่ถึงอรรถถึงธรรมนี่จะต้องเชื่อความคิดของตัวเอง หลวงปู่จะไม่ลงพระรูปใดง่ายๆ ไม่ลงนักปฏิบัติธรรมง่ายๆเพราะยังเชื่อความคิดตัวเองอยู่ หาวิธีหลบเลี่ยงหลักพระวินัยอยู่อุ้ยนานอัพโข ตกนรกหมกไหมกี่ภพกี่ชาติก็ไม่ทราบ กว่าที่จะออกจากนรกหมกไหมได้ เห็นไหมล่ะมันต้องสิ้นสุดสัญญาพอสิ้นสุดสัญญาในภาคปฏิบัติขนาดสังขารขันนะ มันปรุงมันแต่งนี่ขึ้นมานั่น ถ้าเราจับเอ้ยถ้าเราสติไม่ถึงก็จะคิดว่านี่เลยคือ ปัญญาอิงสมาธิที่เรียกว่าภาวนามยปัญญามันไม่ใช่ มันเอาที่ บุญกุศลยังไม่ถึงเนาะเห็นไหมล่ะ มันปรุงแต่งขึ้นมา ช่วงที่หมดอะไรตายอยากของมัน บุญกุศลยังไม่ถึงเนาะ สิกขาลาเพศไปก่อนซะ ไปสร้างกฐินสร้างพระป่า หรือไปปฏิบัติธรรมถือศีลแปดอยู่ในทางโลกก็ได้นะ แล้วก็ทำมาแล้วเนี่ย สร้างบุญสร้างกุศลทางโลกให้สมบูรณ์บริบูรณ์ซะก่อนนะแล้วค่อยเข้ามาบวชใหม่นะเออใช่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 ดูที่มันเป็น มันกระซิบกระซาบภายในนะนี่มรรคผลปณิพานมันยังไม่ได้ถึงอ่ะก็เพราะว่าบารมีสร้างยังไม่ถึง เฮ้ให้ศึกษาลาเพศไปก่อนนะอืมแล้วค่อย ไม่ไปทำเพียรทางโลกแล้วก็เข้ามาบวชใหม่นะใช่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 ดูดิมันเอากัน หลงเบอร์ไปตามมันพอสักพักหนึ่งนั่นแหละ เอ้าเฮ้ยเมื่อกี้เรื่องอะไรเห็นไหมล่ะนี่แหละที่หลวงปู่ไม่เคยคิด ที่จะเชื่อความคิดปรุงแต่งของตัวเองและไม่เคยใช้ความคิดของตัวเอง หลวงปู่พูดกับลูกเสมอนะ หลวงปู่ไม่มีความคิดของตัวเอง มีแต่เรื่องธรรมเรื่องวินัยเป็นใหญ่ หมู่คณะจัดดา จะประมาทจาบจ้วงท่านมหาจัดดาจะประมาทจาบจ้วง วัดสวัสดิกาจะประมาทดาบจาบจ้วงดุด่าว่ากล่าว ไม่ได้สน เพราะเราไม่ใช้ความคิดตัวเอง ความคิดเราเป็นกิเลสทั้งหมด นั่นแหละ เอาธรรมเอาวินัยเป็นความคิด เอาหลักคำสอนเป็นความคิด นี้แหละคือทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล นั่นต้องเป็นอย่างนี้ หลวงปู่จึงไม่ได้เชื่อความคิดตัวเอง จึงเป็นปกติของหลวงปู่นั่นแหละ โอ้เวลาที่มันซัดเรานี่เราต้องการขี้การเยี่ยวให้มัน พอปั๊บเฮ้ย หลงกลมานี่นะกูไม่ยอม แต่มันเข้าไป ในกายเตรียมพร้อมแล้ว แต่มันเข้าจิตไม่ได้ มันจะเข้าได้ยังไงเนี่ยมันดับทั้งโลกมาแล้วมันจะเข้าได้ยังไง นั่นมันรวมใหญ่มาแล้วมันดับทั้งโลกมาแล้ว มันเข้าจิตไม่ได้หรอกแต่มันเข้ากายได้ นั่นแหละสติกำลังปัญญาไม่ถึงมันแค่นั้นเอง นั่นแหละอุ้ยเอาเมื่อกี้มันเรื่องอะไรแล้วหลงกลมานี่ พอรู้รู้ปั๊บกูไม่สึกกับมึง ขวางตอนนี้นะ นั่นแหละ ตัวที่ภายในเขาเอาที่ไม่สึกไม่ได้กูจะเอามึงให้ตายเห็นไหมล่ะตายก็ตายนี่เนี่ยมันได้ซัดกันนะ อย่าคานขี้คานเจ้าอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนนี่แหละก็เรื่องนี้แหละ จากวันนั้นจนถึงวันนี้หลวงปู่ไม่เคยเชื่อความคิดของตัวหลวงปู่และหลวงปู่ไม่ใช้ความคิดของหลวงปู่ คิดปั๊บขึ้นมาหลวงปู่ก็ต้องเอาพระวินัยวัดซะก่อน จะทำนี้ให้กับจุดนี้ สมควรไหมเนาะพุทธเจ้าบัญญัติยังไงเนาะห้ามไหมเนาะอยู่นี่แหละ ดูดิ ไม่ธรรมดานะลูกนะพูดให้ฟัง สู้กับมัน อืมค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปหมายถึงพูดว่า นั่งภาวนาสู้มันไม่ได้ ลุกเดินจงกรม เดินจงกรมสู้มันไม่ได้เข้ามาสวดมนต์ อืมสวดมนต์ไม่ได้ไม่ไหวอ่ะเดินเล่นละ อืมเดินเล่นไปโน่นไปนี่ให้มันเบาไปเบาบางไป เพราะแรงกำลังเรายังสู้แรงมันไม่ได้แรงเราสู้มันไม่ได้ลูกนะ มันค่อยเป็นค่อยไปพยายามหลบเลี่ยงหลบตรงนี้หลบตรงนี้ อืมแต่ไม่ได้หลบตลอดนะ เบียดเข้าปั๊บ เดินจงกรมนั่งภาวนาสักนิดไม่ไหวแล้ว กวาดวิหารลานวัดบ้างดูหนังสือบ้างสวดมนต์ไหว้พระโอ้ไม่ไหวแล้วเดินเล่น อืมยังไม่ถึงเวลาที่จะทำกิจวัตรอ่ะเดินเล่นจุดนั้นจุดนี้นี่แหละก็เรียกว่า คือปล่อยให้มันเป็นปกติเป็นธรรมชาติให้ได้ นั่นจะค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปโอ้ยพอถึงการมัน พ่อไม่ได้สอนลูกหรอกลูกเมื่อถึงการมันนั้น สติที่โกในการรู้เองเห็นเองเหยียบมันเลย นั่นแหละ โอ้ยมันฟื้นไม่ได้หรอก เลยพูดให้ฟังลูกนั่น อย่าท้อแท้อ่อนแอลูกนั่น ให้รู้หลบรู้หลีก รู้รับ รู้สอยหมัดฮุกก็มีหมัดเจ็บก็มี ถอยก็มีเต้น footwork ก็มีนั่นธรรมดาธรรมชาติของนักมวย